Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมนะครับพบกับอาจารย์นะครับวันนี้นะครับ จะมาพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับ กรณีที่เมื่อลุงพลพ้นมลทิน อะไรจะเกิดขึ้นกับใคร ตั้งใจฟังดีๆนะครับผมนะครับก่อนอื่นใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝาก กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะครับ เอานะครับสำคัญทีเดียวนะครับผมถ้าลุงพลพ้นมลทิน ไม่ว่าจะเป็นในระดับศาลชั้นต้นอุทธรณ์หรือฎีกาก็แล้วแต่ถ้าตัดสินเป็นที่สุด ใครจะซวยครับใครกำลังแบกภาระหน้าที่ใครกำลังปกปิดหรือใครกำลัง จะเจออะไรหลังจากนี้ครับ หนึ่ง คดีนี้โดยมากก็คือมันหาคนร้ายไม่ได้ ขนาดลุงพลที่จะตกมาเป็นจำเลยในปัจจุบันต่อสู้ในชั้นศาลเนี่ย ตอนแรกเขาก็ร่วมแรงร่วมใจช่วยครอบครัวนี้ ครอบครัวนี้ก็เคยบอกว่าไม่ใช่ลุงพลในที่สุดก็บอกว่าเป็นลุงพล และตอนแรกที่ต้องหาคนร้ายเพราะว่า คดีนี้ จะต้อง เป็นคดีการฆาตกรรมเท่านั้นมิฉะนั้นพ่อแม่จะซวย จะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุเดินไปตายอย่างนั้นนี่ไม่ได้ครับ พ่อแม่จะถูกดำเนินคดีการประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เมื่อผลักดันให้ลุงพล เดินทางมาเป็นคนร้ายเป็นผู้ต้องหาแล้วก็เป็นจำเลย ก็มีการคำว่าเป็นจำเลยหมายความว่า บรรลุเป้าหมายว่าให้คดีนี้เป็นคดีการฆาตกรรมเรียบร้อย แสดงว่าจำเลย จะต้องสู้เพื่อไม่ให้เขาเป็นฆาตกร ดังนั้น เมื่อลุงพลได้กลายเป็นจำเลยเรียบร้อยแล้ว ก็มีการได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ขั้นแรกก็คือ ได้การชดเชยในคดีการฆาตกรรม ไม่รู้ว่ากี่แสนนะครับ หลังจากนั้นก็มีความพยายามที่จะอยากได้เงินอีกสิบล้านสามแสนเมื่อตกเป็นจำเลยก็ เข้าใจว่าตัวเองคิดว่า จะเตรียมเรื่องฟ้องแพ่งแล้วสิบล้านสามแสนค่าเสียหายทั้งหมด ทั้งที่ คดีอาญายังไม่ สิ้นสุดเลย เรียกว่าต้องทำให้สังคมเห็นแล้วก็เรียกว่าส่ายหัวกันทีเดียว คุณก็เลยมีคนที่จะยืนกระต่ายขาเดียวว่าจะต้องเป็นลุงพลเท่านั้น ต่างจากนี้ไม่ได้นะผิดไปจากนี้ไม่ได้นะเพราะว่าคดีนี้ใช้เวลาเป็นปีกว่าๆเพื่อจะขอหมายจับลุงพล ถ้าลุงพลผิดจริงคงถูกจับได้ตั้งแต่ หกเจ็ด เดือนแล้วแล้วครับ หรือ สามสี่ เดือนแรกก็คงโดนแล้ว ใครจะ ถ้าคนทำผิดใครจะ มาต่อสู้ในชั้นศาลครับเพราะว่าเป็นคนจน มันไม่ใช่เรื่องสนุก ที่ต้องหาเงินหาทองขายอะไรจะมา จ้างทนายล่ะ ถ้าคนทำผิดเขาต้องรู้ว่าต้องมีหลักฐาน สู้ไปก็ ผิดอยู่ดีสมมติเงี้ย ดังนั้นเมื่อลุงพล ถูกผลักไปสู่ขบวนการจนกลายเป็น จำเลยในคดี ต่อมาภรรยาก็เป็นจำเลยด้วย ดังนั้นได้เงินชดเชยว่าคดีนี้ได้เป็นคดีการฆาตกรรมแล้วล่ะ ดังนั้นลุงพลต้องต่อสู้ แล้วต่อไปต่อมาเนี่ยครับเรียกว่ามีวงนอกวงในอะไรก็แล้วแต่นะครับ เห็นว่าลุงพลเนี่ยน่าจะพ้นมลทิน ถูกยกฟ้องในชั้นศาลแน่นอน สิ่งนี้มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่เดินกระต่ายขาเดียวว่าเป็นลุงพล คดีร้ายแรงขนาดนี้ไม่มีคนผู้ต้องสงสัยคนอื่นเลยครับ จงใจเป็นลุงพลคนเดียวถ้าลุงพลพ้นผิด พ้นมลทิน ต่อสู้จนพ้นมลทินจะเกิดอะไรขึ้นครับคดีนี้จะกลายเป็นคดี ไม่ใช่การฆาตกรรมอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคดีนี้ไม่ใช่การฆาตกรรม และคดีนี้ก็จะกลายเป็นคดีย้อนไปที่ว่าไม่ใช่การฆาตกรรมเพราะ ไม่มีคนร้าย ถ้าจะใช้เวลาในการหาคนร้ายใหม่ เพื่อจะให้คดีนี้เป็นคดีการฆาตกรรม เพื่อจะหาฆาตกร แล้วจะไปหาจากไหนล่ะครับ ถ้าลุงพลพ้นผิดมันโอละพ่อเลยนะครับ ก็จะกลายว่า พ่อแม่ จะถูกดำเนินคดี ข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมันก็จะดังขึ้นมาอีก และคดีนี้ ยังไม่มีผู้ต้องสงสัยคนใหม่ ยังไม่มี จำเลยคนใหม่ คดีนี้ก็ยังเป็นคดี ที่ไม่ใช่การฆาตกรรม ถ้าเป็นอุบัติเหตุเป็นอะไรไม่ได้นะครับ คือว่าประมาทเพราะว่าเด็กอายุน้อย นี่แหละครับ เรียกว่ามันมีแรงบีบมากมายสู่คนกลุ่มหนึ่ง ส่วนคุณจะรู้ว่าใครทำหรือไม่ทำไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เพราะว่าลุงพลต่อสู้เพื่อให้เขาพ้นมลทินในเรื่องนี้ว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้าลุงพลพ้นมลทินปุ๊บ ปัญหาทุกอย่างมันจะถาโถมไปหาพ่อแม่ ได้เงินการฆาตกรรมไปแล้วชดเชย แต่ไม่มีคนร้ายแล้ว คุณต้องไปหาคนร้ายใหม่ จะคืนเงินไหมผมไม่รู้ หรือได้ไปแล้วหมดแล้ว แต่ไม่มีการฆาตกรรมแสดงว่า จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อจะหาคนร้ายคนใหม่ ต้องหมดอายุความเลยไหม หรือจะดำเนินคดีเดิมเลยก็คือประมาททำให้ผู้อื่นได้แก่ความตาย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ คุณกำลังตกทุกข์ ทางใจ คุณจึงไม่มีจุดว่างให้ลุงพลเป็นคนปกติเลยเพราะคุณจะให้เขาเป็นฆาตกรตลอด เหตุผลก็คือ ผิดจากนี้ไม่ได้ไง โอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ